เบิร์ดแฟนแตงโมนิดากับโพสต์ล่าสุดยังทำให้ที่รักสม่ำเสมอหลังเธอจากไป สวัสดีครับคุณผู้ชมเบิร์ดแฟนแตงโมนิดาล่าสุดนะครับยังคงโพสต์ภาพระลึกถึงและแท็กหาที่รักอย่างสม่ำเสมอ หลังจากที่เธอจากไปราวหนึ่งสัปดาห์ไม่ออกรายการไม่ว่ากล่าวใคร จากกรณีการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมนิดานะครับท่ามกลางความเสียใจของคนไทยเป็นจำนวนมาก และยังคงจับตาติดตามหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยหนึ่งในคนที่ใกล้ชิดกับแตงโม ซึ่งถูกพูดถึงเป็นอย่างมากและหลายคนต่างเห็นใจก็คือคุณเบิร์ดแฟนของแตงโมนั่นเองทั้งนี้นะครับหลังจากที่แตงโมนิดาจากไปราวหนึ่งสัปดาห์นะครับคุณเบิร์ตก็ยังเสมอต้นเสมอปลายไม่เปลี่ยน คือไม่เคลื่อนไหวว่ากล่าวใครไม่ไปออกรายการไหน แต่ยังคงโพสต์ระลึกถึงที่รักอย่างสม่ำเสมอด้วยความรักและคิดถึง โดยก่อนหน้านี้คุณเบิร์ตเคยโพสต์ถึงแตงโมนิดาในวันที่พบร่างแฟนสาวว่าที่เธอเคยบอกว่าเวลาถ่ายรูปกันให้แท็กเธอด้วย เขาไม่ค่อยแท็กเธอ เพราะเขารู้สึกเกรงใจ แต่ต่อไปนี้เบิร์ตจะแท็กหาโมบ่อยๆนะที่รักซึ่งเจ้าตัวก็ทำตามสัญญาคือโพสต์แล้วแท็กหาแตงโมอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันนั้นมาจนกระทั่งวันนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิป ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง